ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าวันนี้ที่ร้านเรามีกิจกรรมนะกิจกรรมอะไรกิจกรรมแข่งการแบ่งปันนะครับไม่ได้เป็นเพราะวันเกิดพี่นะไม่เกี่ยวช่างมันวันเกิดไม่สนใจมันเป็นกิจกรรมแค่วันเกิดมันเป็นแค่วันสมมุติขึ้นมาแค่นั้นเองแต่วันนี้เราได้ทำกิจกรรมแห่งความดีเราได้แบ่งปันผู้ที่มาร่วมงานทุกคนจะต้องได้กินข้าวของเราจะต้องได้กินอาหารของเราไม่ว่าเขาจะเป็นคนไม่มีคนรวยคนจนเท่ากันหมดวันนี้ต้องต่อแถวกินเหมือนกันไม่มีที่รักที่ชังนะครับทุกคนต้องตามคิวเท่านั้นมื้อนี้เป็นมื้อเช้าของพวกเราซัดให้เต็มเหนียวและเดี๋ยว <laughs> วันนี้ทั้งวันเราลุยด้วยกันนะได้บุญด้วยกันพร้อมกันนะสู้ <laughs> บ่ายโมงแล้วนะครับ คนก็ยังเยอะอยู่อาหารเราก็ยังเต็มอยู่ เต็มเหนียว ผมก็หิวแล้วผมก็ต้องมาต่อแถวแดกด้วยเหมือนกัน ไม่มีอภิสิทธิ์แดกเท่ากันเดี๋ยวมาดูว่าผมจะแดกอะไรมื้อนี้มีอะไรให้ผมแดกมั่ง เป็นกิจกรรมที่ คนเยอะมากวันนี้ท่านอาจารย์ก็ อาจารย์ลงอลงกฎท่านก็มาแล้วก็ฉันเพลที่นี่เสร็จแล้วท่านก็ มีกิจนิมนต์ไปต่อก็เลยไม่ได้อยู่กับเราทั้งวันนะครับแต่ท่านมาถึงนู่นนะฮะเกือบเที่ยงอ่ะท่านจะกลับวันนี้รอบบ่ายโมงแล้วผมก็ มาต่อแถวแดกเหมือนกันหิว โอเค เอาไก่ทอดด้วยได้ไหมอยากกินนี่ด้วยอ่ะอันนี้ชิ้นหนึ่งดิ ทอดมาชิ้นหนึ่ง เฮ้ย มาไงอ่ะ
ขับรถมาดี
โอ้ น่ารักจัง นึกว่าไม่มาแล้ว เขินทำไม เขินทำไม
ไม่ได้เขิน
กินข้าวไหม กินข้าวปะ
ในวันที่คล้ายวันเกิด ของพี่เสก ไม่มีอะไรจะอวยพรให้เพราะว่าเขาทำทุกวัน ให้มันเป็นวันที่ดีที่สุด ไม่ว่าวันต่อๆไปเขาก็ทำดีที่สุดอยู่แล้วก็อยากให้เขาเป็นแบบนี้ตลอดไป เป็นแบบนี้เป็นคนที่ ที่ดีแบบเนี้ยในแบบของเขาแค่นี้ค่ะ Happy Birthday มีความสุขมากๆนะจ๊ะ
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงรักนะเป็นห่วงบ๊ายบาย
มาวันนี้มาอวยพรให้นะครับให้หม่อมมีความสุขความเจริญ
ครับขอให้พี่เสกมีความสุขมากๆนะครับ
Happy Birthday ครับ
ครับขอให้เฮียสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ขอให้พี่หม่อมมีความสุขมากครับ
ขอให้พี่หม่อมมีสุขภาพแข็งแรง
Happy Birthday นะคะเจ้านายขอให้มีความสุขมากๆนะคะ
ขอให้พี่เสกมีความสุขมากๆนะครับ
เป็นที่รักของแฟนเพจตลอดไปนะครับ
ขอให้พี่หม่อมสุขภาพแข็งแรงแล้วก็น่ารักน่ารักแบบนี้ตลอดไปนะคะรักพี่หม่อมค่ะ
อ้าวถึงเวลาเป่าเค้กแล้วก็แดกกันในร้านนะครับอ้าวเป่า
ไม่ร้องเพลงเลยเอาไหมโอ้โหยังไม่ได้ร้องเพลงเลย
ใคร
โอ้โหใครสั่งเอาจุดไหมไหม
เอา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 ให้หมดเลยเอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา เอาเป่า เออเอาเป่าเลย
วันเกิดใครเนี่ย
ไม่เป็นไร เออเอาแดก